มาดูเทคนิคของการดัด mermaid นะครับ 1 1 หมุนไป 1 รอบนะครับ แล้วก็หมุนบิดผม 2 ครั้งนะครับผมดูนะครับ 1 2 แล้วก็หมุนไปแล้วก็มาแบน ด้านล่างจะเป็นแบนแบนหมายความว่าเรียบไปกับแกน แล้วก็หมุน 1 หมุน 2 แล้วก็ม้วนไป ช่วงที่เห็นไหมฮะปลายนิ้วชี้นะครับ ช่วงตรงนั้นลงไปจะเป็นแบน นะครับ ดูนะครับ 1 2 หมุนนะช่วงนิ้วชี้กีบลงไปจะเป็นแบนนะครับผมนี่แหละครับ นี่คือเทคนิคของการ ม้วนแบบ mermaid นะครับ อันนี้ก็ใช้แกนทั้งหมดอยู่ที่ 30 แกนพอดีเลยนะคะ แล้วก็ ตั้งอุณหภูมิเรียบร้อยแกะแกนออกมานะครับ แล้วก็แกะแกนออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมหัวนี้เป็นผมที่เส้นเล็กมาก แล้วยืดมาแค่ 4 เดือนเองนะครับ แล้วก็หมุน 2 ข้าง 2 คนนะฮะ ข้างละ 1 ท่านนะครับผมเป็นการเรียน แล้วก็โกรกเวลาโกรกเราก็ใช้แต่ละช่อนะครับมาจุ่มกับ ไอ้ น้ำยาโกรกของเราทิ้งไว้ 10 นาทีครับผม ผลที่ได้ก็คือนี่แหละครับผลที่ได้ของเรา นะครับ สวยไหมครับ ทุกคนขานะครับ นี่คือผลที่ได้นะครับ คลื่นก็จะเป็น SS ลักษณะอย่างนี้นะครับผมนะฮะแค่เป่านะครับ เป่ามาแล้วก็เซตออกมาลักษณะแบบนี้ครับ สวยครับ